หญิงดีน่าจิ้นเหนียนซุยใจนานาชาติโซเชียลตุ้ยเหนียนชิ สวัสดีค่ะ หมายเลข สิบห้า หนูชื่อเด็กหญิงปานิสลาเอี่ยวสานุรักษ์ ชื่อเล่นชื่อน้องดีน่า อายุ แปด ขวบค่ะ เนื่องจากเดือนนี้เป็นเดือนสิงหาคม หนูก็จะมากล่าวคำขวัญวันแม่ค่ะ ดินและน้ำ ลมและฟ้า ป่าและเขา รวมกันเข้าคือทรัพย์สินแผ่นดินแม่ ฝากลูกไทยรวมใจพักรักดูแล เพื่อมอบแก่หลานเหลนไทยไปช่วยกันขอบคุณค่ะ
อ๋อน้องดีน่าเมื่อวันแม่ทำอะไรให้คุณแม่บ้างครับบอกรักคุณแม่ยังไงบ้าง
จุ๊บแม่
เหรอจุ๊บแม่แล้วร้องไห้หรือเปล่าอ่ะ
ไม่ค่ะ
เหรอแล้วคุณแม่ร้องไห้ไหม <laughs> อ่ะหนูลองบอกหน่อยสิว่าการที่จะหนูจะเป็นเด็กดีของคุณแม่หนูจะต้องทำตัวยังไงบ้างคะ
ไม่ดื้อค่ะ
อ๋อมีอย่างอื่นอีกไหม
ตั้งใจเรียน
โอเคน้องดีน่ามีความสามารถพิเศษอะไรบ้างครับ
เล่นอูคูเลเล่ค่ะ
เหรอมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
ไม่แล้วค่ะ
เมื่อกี้เห็นพูดภาษาจีนได้พูดได้หรือเปล่า
ได้บางคำค่ะ
ได้บางคำใครเป็นคนสอนภาษาจีนครับ
คุณพ่อค่ะ
คุณพ่อเป็นคนจีนเหรอ
ค่ะ
อ๋อแล้วก็คุณแม่เป็นคนไทย
ค่ะ
อ๋อโอเคขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ต่อไปครับ